มีสองตัว
สองเลยบ่ครับนี่ โอ้ นี่พี่น้อง ตัวงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
เฮ้ยตัว
จ้าพี่น้องสแตนมาต้นพาพี่น้องมาเลาะไต้เขียดพี่น้อง ฝนตกแห้งเนาะมาต้นเนาะ
ครับฝนตกวังค่ำ
บางบ่าย 3 ครึ่งเกือบ 4 โมงแลง
ตกโดนเติบเนาะ
จ้ะ 2 ชั่วโมงได้อยู่มั้ง
ไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง
สิพาพี่น้องเลาะ เก็บบักทั่วมานำ นี่ ข้าจะแนมตาเขียด อย่าเพิ่งโหมดนะ ก้มก่อน เห็นแต่ตา อย่าโดดนะ พัก พัก ไม่ได้ซ้ำ ไปแล้ว เออ
ป้าแล้วบอก
กับปลาละเมาะแล้ว
หมบอยู่หันเนาะ
เขาหูแล้วมั้ง เขาค้อนมั้ง โอ๊ย ไปแล้ว ไปแล้ว เออ เสียแล้ว สองตาได้เลย
ได้แล้ว เป็นของประเทศเลย หมามันแล่นฆ่าคนเนี่ย
ได้แล้ว ตัวไข่เลย
มันก็อยู่แค่
สองตัวแล้ว เขียดอีโม่ โม่ ลุ้นนำกันครับ หากินกลางคืนอีกแล้ว ได้ปะ ได้แล้วหนึ่งแต้ม โอ้โห ตัวใหญ่ อ้าว ใส่จังเลย
ยัดเข้าไปเลย จุ๊บ
นี่ จะได้ป่นบ่พี่น้อง
เต้นเด้อ เต้นหรอก
เต้นไว้เถอะ ดังๆ คนว่าสแตน แค่ ปลาดิบ
พูดพูด
อุ่น หันใจแล้ว
พูดพูด
ตัดหัวไปเอา
เป็นแม่ดิ
สบาย
ลงมา ไปละ ไปละ
นั่นแหละ
นี่ดินี่ดินี่นี่
หมดก็ไปเอาเลย หยุดแล้ว
หยุดตีไปที่มึงได้
นั่นแหละ ถุง
แหน่โคตรบอก
ลองบ่ แต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง
แม่กู
สุกแห้ง
งาม
เรียบร้อยพี่น้อง ครบถึงน้ำพอดีบ่ครับแต่
นี่
ลงไป ใช่
ดูดิ
เก็บ
ตกไงเนาะ เห็นบ้านอ่ะ
โอ้เห็นแล้ว
พี่น้อง
หมดแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ตัวงามๆเลยเนาะ แต่ตัวใหญ่
โอ้ยเสียงขุบ
จะมึงได้หรอ จำหมองไม่ได้เลย
ไหนเนาะ
แลบตรงนี้บ่
เว็บลงนี่ล่ะ ไม่ ที่เจียเร็วแท้ เต้นไปไกลหรอบอก
มันเต้น เห็น
นั่นเลย
<laughs> ใช่เฉยบ่ใช่ คาดที่ได้เขียวก็ได้ <laughs> ตัวใหญ่เลย
เอาก็ว่าเห็นมันเนาะ
งามๆเลยพี่น้อง
ถ้าแตนก็เห็นอยู่ไหม ในไข่เต็มท้อง
โอ้กำลังจะออกมาไข่
สองโตอยู่นี่เต้นลงมาหนีบ่เห็นช่ำ ท่านเขียนโม่ คัด
ท่านบ่นำบัด
เขาว่าอยู่คือตาเดียว
หันข้างใส่ หันบ่ หมดแล้ว
ท่านบ่
ทันหรือเปล่า
เก็บน้อย โม่น้อย
ใช่โมน้อยบ่ โมน้อยดอก ง่าย
ยังไม่เขาจะหมด
อ่ะหมานพี่น้อง พอได้ครบ
เก็บตอนน้อยๆหลายอยู่
ปึ๊บ ปึ๊บ
มีสองตัว
สองเลยบ่ครับนี่ โอ้ นี่พี่น้อง ตัวงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
ไอ้ตัวอ้วนตัวนี้เขียด
เขียดน้ำผลไหม
เข้าบนนะ ข้อขวดคือบ่มัดใช้น้ำ
ไม่ได้เอามาใส่ ลงโอเค นี่เข้าไปเลย โหดขึ้นมา
พี่น้อง ได้เติบแล้ว ไปปนหน่อยเหรอ อ่ะไปรุ่นอีกพี่น้อง ตัวบักใหญ่
ว้าว มีแต่ตัวสิละพี่น้องสแตน มันคุบไม่ได้แค่แห้ง
กระโดด โดดเร็วแห้งบ่
3 4 5 ตัวเหรอ
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
ใจหายเลย ก็
มาอีกแต้มแล้วบ่ เขียดโม้
ถ้ามันบ่โดดเขาสิจับทันอยู่
ถ้าเป็นหมก
เต้นว่าเตอตาเขียว
มาเก็บก่อน เก็บแต้มเรื่อยๆ
นี่แหละตึง มันบอก
แต้มใหญ่ๆแต้มใหญ่ๆอีกแล้ว
นานๆจริง ได้สองตัวมัน เต้นขยกขยกไป ประทันซ้ำ
อีกตัวหนึ่งก็ยังดี หนึ่งแต้มบ่รอบนี้
ได้แต้มเดียว บักหลายแต้มหนึ่งแต่ได้แต้มเดียว
เขียดหลายอยู่เนาะ นี่ไม่ใช่ไทย
บ่ต้นได้อีกหนึ่งตัว เปลี่ยนให้บ่ต้นไต้พี่น้องจะเต้นตาลายดอก20ตัว
ฮอดบ้านแหละพี่น้อง
ฮอดบ้านนะได้20ตัวพี่น้อง อันนี้ดี หาอยู่หากินเนาะบ่ต้นเนาะ หายังก็ได้กิน ฝนตกแห้งก็เลยไปซองเขียดก็ได้ปนอยู่พี่น้อง สแตนบ่ต้นกะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิปสแตนบ่ต้นนะจ้า พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแตนนะเด้อจ้าคลิปนี้สแตนบ่ต้นกะเข้ามาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับราตรีสวัสดิ์ครับ
พี่น้องสิได้ยินเสียงในเด้อเพิ่นมีงาน
แข้งเขาวันนี้
บ่ได้ยินแต่เสียงดนตรี เห็นบ่ พี่น้องเห็นนำบ่
หลายเติบอยู่
เอาโต